คลิปนี้นะฮะ เราจะมาอัปเกรดงานภาพของการถ่าย Vlog ด้วย Sony ZV-E10 Mark II กัน โอเค เราไม่ต้องคุยเรื่อง sound นะ คุณจะใช้ไมค์ ECM B10 หรือคุณจะใช้ไมค์ ECM W3 แบบที่ผมใช้อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่อันนั้นเรื่องเสียงคุณไปเลือกเอา ส่วนในเรื่องของภาพ ผมแนะนำการ setting กล้องแบบนี้ดีกว่า ถ้าคุณอยากให้งานภาพถ่าย Vlog ของคุณเนี่ยเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณถ่ายเป็น S-Log3 S Gamut 3 Cine แล้วคุณเอาไปทำ Color Grading คุณจะจัดการเรื่องของความมืดสว่างและเรื่องของโทนได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะบางทีคุณถ่ายมามืดคุณดึงได้ บางทีถ่ายมาสว่างมากไปนิดนึง คุณลดมันลงได้ ดังนั้นในเรื่องของการถ่ายงาน Vlog ที่คุณควบคุมความมืดสว่างไม่ได้เนี่ย การถ่ายแบบ S-Log3 เนี่ยมันจะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น และได้งานที่คุณภาพมากขึ้น อย่างที่ 2 เลนส์ที่คุณเลือก ผมแนะนำเป็นเลนส์ E11 มันเป็นเลนส์ Ultra Wide มุมกว้าง ที่พอมาใช้กับ ZV-E10 Mark II แล้วเปิดกันสั่น Active มันจะได้ความกว้างที่พอดี ใช้เดินถือถ่าย Vlog Selfie ได้สบาย อันถัดไป Variable ND Filter ผมก็ recommend Variable ND Filter ของ Hida รุ่น Pro 2 มันจะสามารถปรับความมืดสว่างได้ อันเนี้ยเป็น solution และการ setting กล้องเพื่อให้คุณถ่าย Vlog ได้ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกันก่อนว่าทำไมผมถึงได้เลือกใช้ S-Log3 ในการถ่าย Vlog เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็นสีแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะ สี Standard ผมถ่ายเป็น 4K 50 เฟรม per sec แต่ใช้ Speed Shutter 1:200 เป็นเรื่องของการกันสั่นที่ผมอยากจะให้มันเกิด motion blur น้อยที่สุด แต่ถ้าใครจะใช้ Speed Shutter ตามกฎ 180 จะตั้งไว้ 1:100 ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ผมใช้ f 1.8 แล้วก็ใช้ ISO เป็นแบบ auto แล้วก็ปิด Variable ND Filter เอา ส่วนสีตอนนี้ผมเลือกเป็น Creative Look แบบ ST ก็จะได้สีแบบ Original ของกล้อง ตอนนี้ผมใช้สี Creative Look ST นะฮะ ทดสอบถ่าย Vlog ดู แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีแบบ S-Log3 แล้วไปทำ Color Grading คุณก็กดไปที่เมนูนะฮะ คุณก็เลือกรูปบ้านอันที่ 2 แล้วคุณก็เลือก Log Shooting จาก Off เนี่ยให้กลายเป็น Flexible ISO อันนี้ก็จะเป็น S-Log3 เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เวลาที่ถ่าย S-Log3 เนี่ย คุณจะใช้ ISO ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ISO 800 คุณดู ISO Auto ผมนะ ISO ขั้นต่ำของผมจะอยู่ที่ 800 สำหรับกล้อง ZV-E10 Mark II และสิ่งที่ผมต้องตั้งสำหรับการถ่าย S-Log3 คือการชดบวก เพราะคุณอย่าลืมว่าผมใช้ ISO Auto การชดเชยแสงมีผลแล้ว ผมต้องชดบวกเป็นบวก 1.7 อันนี้เป็นสูตรผมเลยนะ แล้วไปทำ Color Grading ตัวชดเชยแสงก็คือตรงนี้นะฮะนี่ผมเลือกเป็นชดบวก 1.7 เอาไว้ แล้วคุณก็ต้องบิด Variable ND Filter นะฮะ จน ISO มันลงไปถึงประมาณ ISO 800 แบบไม่ให้มันกระพริบนะ แล้วมันอาจจะวิ่งแบบ 800 พันหนึ่งอะไรก็ปล่อยมันไป ถ้าเกิดคุณไม่บิดเนี่ยมันจะกระพริบแบบนี้เห็นไหมผมก็เลยมาบิด Variable ND Filter ปุ๊บ ให้ ISO มันไม่กระพริบ ผมบิดมาประมาณแบบนี้เกือบสุดให้มันเป็นราวๆ800 ถึง 1,000อะไรแบบนี้ให้ 800 มันนิ่งๆอ่ะ ตอนนี้ Variable ND Filter ผมบิดไปขนาดนี้เลย คือถ่ายกลางแจ้งอ่ะจะบิดไปสุดเลยก็ได้ บิดไป 5 เต็มเลย ถ้าแสงแดดมันแรงอ่ะนี่คือสีที่ได้จากการถ่ายเป็น S-Log3 แล้วผมทำ Color Grading เป็นแบบนี้ นี่คือสีที่ได้จากการ color grading เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณจะ grading สีมันออกมาเป็นยังไง แต่ที่แน่ ๆ คุณจะได้สไตล์สีที่เป็นแบบของตัวเอง คุณสามารถจะทำได้ด้วยตัวคุณเองเลย ด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve เรียบร้อย อันนี้คือการ setting สำหรับการถ่าย vlog ที่ผมใช้ถ่ายเป็นประจำ หรือแม้แต่ตอนที่ใช้ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ด้วย ก็ถ่ายเป็น S-Log 3 แล้วมาทำ color grading อันนี้เป็นตัวอย่างการแก้สีนะครับ จากไฟล์ที่ถ่ายด้วย S-Log 3 ผมไปงานอีเวนต์มา ซึ่งสีในงานเนี่ย มันจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงิน ไฟล์นี้ผมถ่ายเป็น S-Log 3 นะฮะ ผมก็มาถอด Log การถอด Log ของผมก็คือ setting project ของ DaVinci Resolve ผมเป็นแบบนี้นะ ให้ดูไว้ก่อนคร่าวๆนะ Color Management เนี่ย ตรง Color Science เนี่ยเป็น DaVinci YRGB Color Managed แล้วตรง Input Color Space เนี่ยเป็นเลข709 Gamma 2.4 ตรง Timeline Color Space เป็น DaVinci W/Intermediate คร่าวๆนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะทำให้ผมสามารถถอด Log ได้ด้วยการคลิกขวา แล้วเลือก Color Space มาถึงผมก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Input Color Space แล้วก็เลือกไปที่ Sony แล้วก็เลือก S Gamut 3 cine slash S Log 3 ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ผมถอด Log ออกมา แล้วผมก็เริ่มทำ Color Grading อันแรกที่ผมทำนะฮะ ก็คืออันนี้ครับ ปรับความสว่างและ Contrast ผมปรับความสว่างด้วยการมาดึงตรง Offset ตรงนี้นะฮะ จากเดิมมันเป็นงี้ ผมก็มาปรับขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วมาทำ Contrast ก็คือใช้ตัว Curve นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ Editable ปึ๊บ มันจะออกเป็นแขนแบบนี้ พอคลิกปั๊บเนี่ย ผมก็จะสามารถดึงแขนมันได้นะครับ ผมก็ทำเป็น S curve แบบนี้ อันนี้ก็จะเกิดความ contrast ขึ้น อันนี้คือเรื่องของความมืดสว่างและ contrast อยู่ node นี้ ดึงได้ประมาณแบบนี้เลย ทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยอ่ะเป็นแบบนี้ ความมืดสว่าง contrast ผ่านไป ผมมาทำในเรื่องของไฮไลท์นะครับ ผมจะลดไฮไลท์ลง ลดยังไง ผมไปที่ HDR แล้วผมก็เลือกตรงไฮไลท์นี่มาคลิกตรงนี้แล้วเลือกไฮไลท์ ไฮไลท์มันก็จะคุมตรงเส้นแบบนี้ใช่ไหม ผมก็มาดึงลง คุณดูนะ นี่มันดึงได้ถึงขนาดนี้เลยนะ นี่คือ extreme highlight เลยนะ จากเดิมเนี่ยมันเป็นขาวๆแบบนี้นะฮะ ผมจะเอาสีกลับมาเนี่ย ผมดึงได้แบบนี้เลย เนี่ยเราก็จะได้แสงที่มันแบบเอาหายไปอ่ะกลับมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ extreme highlight นะ มันสามารถจะดึงได้เลย นี่คือความยืดหยุ่นของไฟล์ผมว่ากลับมาที่เดิม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาทำโทนเล็กน้อยตรงนี้ กด Ctrl D ปุ๊บ เปิดขึ้นมา โทน ผมทำอะไรบ้าง จริง ๆ อันนี้ไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพ Product คุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ ผมก็แค่มาปรับตรง primary color wheel ตรง log ตรงนี้ แล้วก็เลือก shadow ให้ติดไปทางสีน้ำเงิน เลือก mid tone ไปทางตรงข้ามก็คล้ายๆทำ color contrast แหละ แล้วตัวสุดท้ายอันนี้ก็ทำโทนเข้าไปอีกนิดหน่อย กด Ctrl D ขึ้นมาเนี่ยจริงๆ มันไม่ค่อยมีผลอะไรกับภาพที่เป็น Product แบบนี้จะไปมีผลกับคนมากกว่า โทนอันนี้ผมก็มาทำตรง primary แล้วเลือก color bar แล้วผมก็มาทำตรงนี้เล็กน้อยกระจุงกระจิง และหัวใจที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การแก้ white balance สมมติว่าเรารู้สึกว่าภาพนี้มันติดน้ำเงินเกินไปเนี่ยเราสามารถแก้ white balance ได้ โดยไฟล์มันไม่ช้ำสักเท่าไหร่ดูนะ นี่ผมแก้ white balance กลับมา ให้มันเป็นสีอย่างที่มันควรจะเป็น จากตอนแรกเนี่ยมาติดสีน้ำเงินแบบนี้ทั้งอันใช่ไหมเออเราก็ดูแล้วก็โอเคเป็นบรรยากาศแสง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เห็นสีจริง ๆ ของ Product คุณมาแก้ white balance ตรงนี้ได้ ปึ๊บแก้แบบนี้เลย ถามว่าผมแก้ตรงไหน ผมไม่ได้เลือก white balance temp นะ ผมแก้ตรงนี้ครับ ตรง offset อันนี้ผมอยู่ตรง log คืออยู่ตรงไหนมันก็มี offset นะ ผมมาแก้ตรง offset ตรงนี้ครับ จากเดิมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ อยู่ตรงกลางแบบนี้ใช่ไหมผมลากไปทางเหลือง เพราะว่าน้ำเงินแก้ด้วยเหลือง เหลืองแก้ด้วยน้ำเงิน ผมลากขึ้นไปแบบนี้ครับ คุณสามารถจะลากให้มันอยู่บริเวณตรงไหนก็ได้นี่เห็นไหมถ้าคุณคิดว่ามันเป็น white balance ที่ถูกต้อง แต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยกำลังสวย แต่ถ้าคุณอยากจะง่ายกว่านี้ คือมีสีขาวในภาพ คุณมาแก้ white balance แบบนี้ก็ได้ กด Alternate S ออกมา สมมติว่านี้เป็นการแก้ white balance คุณมาที่ตรง temp ตรงนี้นะฮะ แล้วคุณเลือกหลอดดูดสีแล้วจิ้มไปตรงสีขาว เอาตรงนี้แล้วกันปึ๊บ มันจะแก้ white balance ให้ภาพคุณเป็นสีขาวที่ถูกต้อง แต่คุณก็ต้องจิ้มตรงที่มันเป็นสีขาวที่ถูกต้องจริงๆนะ แต่ส่วนตัวผมใช้การปรับโดยการดูด้วยตัวเอง ผมก็มา แก้ตรงนี้จะได้โทนออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้ผมก็จะได้สีของสินค้าที่ตรงแล้วก็ไม่ค่อยช้ำคุณเห็นไหมแก้ white balance แบบ extreme เหมือนกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การถ่าย Log นี่ช่วย save เราหลาย ๆ เรื่องนะ หรือแม้แต่ตรงนี้นะครับ ที่ผมถ่ายไปที่เวที แล้วภาพที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะเอา อันนี้ผมถอด Log เรียบร้อยแล้วนะ มันออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็ทำ color grading ปึ๊บออกมาเป็นแบบนี้ ถามว่าผมทำอะไรบ้าง อันแรกปรับความมืดสว่าง อันที่ 2 เอา HDR ตบไฮไลท์ลงมา ได้ขนาดนี้เลย ไฮไลท์นี่คือผมใช้ HDR ตรงไฮไลท์นะ ผมตบปึ้งลงมาขนาดนี้นะ จากเดิมเอาแบบนี้ ตบป้าบเข้าให้ ใช้งานได้เลย สุดท้ายก็ไอ้เรื่องโทนเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ให้ดูว่าเรื่องความยืดหยุ่นของการดึงไฮไลท์กลับ ในกรณีที่เราถ่ายมา อาจจะมีความผิดพลาดในการวัดแสง หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอุบัติเหตุที่เราแบบเฮ้ยไม่รอดเว้ย มันมารอดได้ฮะ เพราะเราสามารถจะดึงมันกลับมาได้ทั้งไฮไลท์และ shadow นี่คือ Dynamic Range ที่มันดีครับ ของการถ่ายเป็น S-Log 3 สรุปง่ายๆการถ่าย Log ดียังไงสำหรับผมนะ 1. ดึงความมืดสว่างได้ดี 2. เอาไฮไลท์ลงได้ดี 3. แก้ white balance ได้ดี นี่แหละครับ ข้อดีของการถ่าย Log คุณสามารถจะไปแก้ white balance ที่ไฟล์อื่นก็ได้ เช่น สมมติว่าเป็นหน้าผมเงี้ย อย่างม่วงเลย อยากแก้ white balance ได้ไหม แก้ได้ครับ ผมกด Shift S ก็คือสร้าง node before ขึ้นมา แล้วตรงนี้เป็น white balance สมมติว่าผมมาที่ offset เหมือนเดิม ผมก็ลากเองเลยนี่ฮะเนี่ยผมแก้ white balance ให้สีผิวผมถูกต้องมากขึ้น แล้วก็อาจจะมาเพิ่มความสว่าง เพิ่มความสว่าง เพิ่ม contrast เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยมันปรับอะไรได้เยอะเหมือนกันนะ การที่ถ่ายเป็น S-Log 3 เนี่ย แล้วไฟล์ของ ZV-E10 Mark II มันเป็นไฟล์ 10 บิต 422 และเวลาที่เราปรับเราสามารถปรับได้ค่อนข้างหนักมือ แล้วมันก็ยังคงสามารถไล่โทนได้ จะไม่เหมือนไฟล์ 8 บิตที่พอปรับหนักมือปั๊บไล่โทนเป็นปืดเลย มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือไฟล์ 10 บิต เห็นไหมครับ เป็น 422 นี่แหละคือไฟล์ของ Sony ZV-E10 Mark II แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจที่จะไปทำ Color Grading บอกอยากได้สีออกมาเรียบร้อยเลยทำได้ไหม ทำได้ครับ กล้องตัวนี้สามารถใส่ User LUT เข้าไปได้ เดี๋ยวหลังคลิปผมก็จะไปสอนวิธีการ Export User LUT ออกมาจาก DaVinci Resolve แล้วก็เอาใส่เข้าไปในกล้อง ZV-E10 Mark II ตัวนี้ วิธีการนะฮะ คุณต้องไปปิด Log ก่อน แล้วเลือก Picture Profile เป็น User LUT ที่คุณใส่เข้าไป อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะ ไปที่บ้านเบอร์ 2 เนี่ย แล้วคุณก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็เลือกตัวนี้ครับ ตัว Log Shooting Setting เลือกเป็น Off เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็ออกมา แล้วคุณกด FN เข้าไป แล้วคุณจะเจอตัว PP ที่มันเป็น PP off อยู่ คุณกด PP เข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็เลือก User LUT ที่คุณใส่เข้าไป อย่างผมใส่เข้าไปเป็น User LUT 3 ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นสีที่ผมใช้กับงาน Vlog เนี่ย แล้วผมตั้งชื่อ User LUT เป็น Vlog Look ด้วย ประมาณนี้ฮะ ชด1ชดบวก1โอเค แล้วก็ปรับ Variable ND Filter ให้มันอยู่ประมาณ 800 ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแสงที่พอดีสำหรับตัว User LUT ของผมนะครับ ที่ใช้ถ่าย Vlog คอยเช็คดีๆว่า ค่า setting มันได้ไหม ISO Auto วิ่งอยู่แบบถูกต้องไหมกระพริบหรือเปล่า ถ้ากระพริบอย่าลืมไปบิด Variable ND Filter คุณอยากได้งานเนียบๆจริงๆ คุณก็คอยจูนมันหรือว่าจะเลือก ISO เป็นแบบ fix ไปเลยไม่ต้อง auto แบบผม ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานที่ที่แสงมันไม่สวิง แต่กรณีของผมที่ผมต้องเลือก ISO Auto เพราะว่าผมอยู่ในที่ที่มันแสงสวิงอยู่ตลอด เดี๋ยวมีเมฆมาบังพระอาทิตย์ แสงอาทิตย์ออกมาวุ่นวายยุ่งยาก ช่างมัน ผมปล่อยสวิงได้ ผมไม่ซี ผมก็ปรับ Variable ND Filter แบบมืดสุด เพราะผมอยากได้ f 1.8 ด้วย จะได้แบบละลายหลังแบบนี้นะครับ แล้วพอผมได้แบบนี้ใช่ไหม ผมก็มาถ่าย vlog เช่นตอนนี้ผมกินอยู่ในร้านซาจุยใช่ไหม ผมก็ถ่ายไปใช้เลนส์11เนี่ย แล้วก็ Create Zoom ผมมากินพระรามลงสงนี่ Create Zoom เข้าไป ปึ๊บ ได้ใกล้สุดประมาณนี้นะครับ ใส่พริกเผาเข้าไปด้วย แล้วผมก็สั่งอีกอย่างหนึ่งเข้ามา ก็เป็นลูกชิ้นต้มยำนะครับ ลูกชิ้นหมูต้มยำนี่อร่อยมาก เนี่ยแล้วผมก็มากับแม่นะฮะ อันนี้แม่นั่งอยู่นี่ อ่ะ แม่ทักทาย ทักทายหน่อย Hello <laughs> อันนี้ผมเลือกที่จะ fix ISO ไปนะฮะ ตามสถานการณ์นะ เพราะผมรู้สึกว่าแสงไม่เปลี่ยน คุณก็ไปเลือกใช้เอาแล้วกัน ผมให้เป็นไอเดียคุณเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้แบบ auto ISO ตะพืชนะ บางจุดเนี่ยถ้าคุณปล่อย auto ไม่ได้เนี่ย คุณขี้เกียจไปเลือกปรับชดแสงนู่นนี่นั่น คุณ fix ISO ไปเลยนะ คุณก็จะได้แบบผม speed shutter 1:200 f 1.8 แล้วก็ ISO fix 800 auto white balance Hello <laughs> เนี่ยผมก็หันกลับมาถ่ายตัวเอง เนี่ยครับ อันนี้คือ vlog ที่ผมมากินร้านซาจุ้ย ร้านที่กินตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก มากินกับคุณย่า มากินทีไรก็นึกถึงคุณย่าทุกที ประมาณนี้ 5 ขวบ อันนี้คือการใช้งาน Sony ZV-E10 Mark II ที่มีความสามารถในการถ่าย S-Log3 ไฟล์ 10 บิต 422 มันจะทำให้คุณ step up เรื่องของคุณภาพภาพไปอีกขั้นได้ โทนนี้ในตลาดอตกเนี่ยแหละ ว่าสีที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็คืออยู่ในตลาดที่เป็นแสงเหลืองนะ แล้วก็เปิด auto white balance นะครับ มันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ กินซาจุยเสร็จก็ต้องมาช้อปปิ้งนะ ก็จะมาซื้ออันนี้ครับ นี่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  แกงเพียบ ซื้อแกงร้านอะไรนะ
แม่มาลี
อ่ะใครชอบกินอะไรกันบ้าง
พ่อชอบกินมัสมั่นไก่แม่หมูชอบกิน อะไรนะเยื่อไผ่
เยื่อไผ่
แล้วก็แม่ชอบกินแกงเนื้อ
แล้วนี่ก็คือสี LUT ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะแล้วก็ใช้จากหลังกล้องไปเลยไม่ต้องไป color grading ใหม่ ได้สีออกมาเป็นสไตล์แบบที่ผมอยากได้แล้วอันนี้ก็เป็นสีตอนที่โดนแดดนะครับ แดดจัดว่าแรงใช้ได้เลยถามว่าเปิด f 1.8 กับ Variable ND Filter ตัวนี้ไหวไหมถ้าถึงขนาดนี้ไม่ไหวครับต้องเร่ง speed shutter ถ้าจะเปิด f 1.8 ต้องเร่ง speed shutter ขึ้นไป1:400 จริงๆเนี่ยค่า Auto ISO 800 เนี่ยยังกระพริบอยู่เลยนะอาจจะต้องยอมลงในเรื่องของค่า f ลงมาบ้าง f 2.8 อะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ speed shutter ก็ยังแบบโหดอยู่นะก็ปรับกันไปสำหรับการถ่าย vlog นะถามว่าต้องคอยดูไหมถ้าเรื่องโหมด M Auto ISO ก็ต้องคอยดูอยู่ดีแต่ถ้าโหมดที่ไม่ต้องคอยดูเลยเนี่ยก็คือโหมด S Fix Speed Shutter ไปเลย Auto ISO แล้วเมื่อไหร่ที่แสงมันสว่างเกินมันก็ลด F ให้เราเพราะงั้นถ้าเกิดถ่ายงานจริงๆสำหรับการถ่าย vlog ที่ผมใช้นะผมก็จะไปใช้เป็นโหมด S นะฮะในกรณีที่แสงมันสวิงมากๆระหว่างแบบนี้ มาสู่แบบนี้ สำหรับคนที่อยาก color grading นะฮะก็ใช้โปรแกรม DaVinci Resolve แบบนี้นะฮะโยนไฟล์เข้าไปเรียบร้อยสร้างไทม์ไลน์นะฮะผมไม่ลงลึกนะก็ให้ดูว่ามัน color grading ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นไฟล์ S-Log เป็นแบบนี้ผมก็ใส่ LUT เข้าไปก็จะเป็น LUT ที่อยู่ใน LUT ของ DaVinci Resolve ที่เป็น Sony แล้วก็เป็นตัวนี้ฮะ S-Log 3 S Gamut 3 Cine โยนเข้าไปปุ๊บได้สีมาเป็นแบบนี้แล้วผมก็มาทำ exposure ก็ปรับให้มันสว่างแล้วก็มาทำ contrast แล้วก็มาทำโทน ตัวนี้ก็จะทำโทนตรง Log Shadow เป็นสีน้ำเงิน Mid Tone เป็นสีออกส้มๆ Final Tone อีกนิดนึงนะฮะตรง tone curve ปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็มา fine tune ตรง Color Curve นะฮะก็มี Red Green Blue อะไรเงี้ยผมมา fine tune เล็กน้อย ก็ได้สีออกมาเป็นแบบนี้สำหรับการ Export ออกมาเป็น LUT เพื่อไปใส่ใน User LUT ของกล้อง ZV-E10 Mark II นะฮะเราก็อยู่ที่หน้า Color ตรงนี้แหละ แล้วเราก็มาที่ตัวคลิปคลิกขวา Generate LUT เลือก 33 point CUBE แล้วก็เซฟไป คุณก็ตั้งชื่อไปนะฮะว่า Vlog ฉิมสมมุติชื่อนี้ใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็กดเซฟปึ๊บถามว่าเซฟไปเก็บไว้ที่ไหน มันก็ทำได้ 2 ทาง ทางแรกคือใส่ไปใน SD card ของตัว ZV-E10 นะฮะ คุณก็ไปที่โฟลเดอร์ private ไปที่โฟลเดอร์ Sony ไปที่โฟลเดอร์ Pro ไปที่โฟลเดอร์ LUT อันนี้ใน SD card นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ LUT ที่เราใช้โหลดเข้าไปในกล้อง เมื่อกี้ที่เซฟไปนะ คุณจะ export มาลงตรง SD card เลยก็ได้ คุณก็ copy ผ่านเอาไว้ ก็คลิกขวาแบบเดิม generate LUT 33 point CUBE Ctrl V ปึ้ง เซฟลงตรงนี้ชื่อว่า vlog ฉิม เซฟปุ๊บเรียบร้อย มันจะใส่ตัวเลขอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นชื่อไฟล์นะ ผมก็จัดการลบทิ้ง ให้มันเป็นชื่อว่า vlog ฉิมเรียบร้อยแล้วผมก็เอาไปโหลดเข้ากล้อง หรืออีกวิธีหนึ่งคือเอาไปใส่ไว้ในคลาวด์แล้วโหลดผ่านแอป Creator ของ Sony ผมก็ Copy ปุ๊บเอาไปวางไว้ใน OneDrive ตรงนี้นะครับ เป็นตัวคลาวด์ของผม แล้วเดี๋ยวผมไปดาวน์โหลดลงในมือถือ แล้วก็ใช้โปรแกรม Creator App ในการใส่มันเข้าไปในกล้อง เอาวิธีแรกก่อนใช้ SD card ใส่เข้าไปในกล้อง วิธีแรกก็คือการใส่ SD card เข้าไปที่กล้อง คุณก็เปิดกล้องแล้วก็ใส่ SD card เข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณไปที่เมนู คุณเลือกมาที่เมนูสีชมพูนะฮะ exposure slash color คุณกดขวาเข้ามาแล้วมาที่ color tone กดขวาเข้าไปนะฮะ แล้วคุณจะเจอ manage user LUT กดเข้าไป กด import slash edit แล้วคุณก็จะเจอ user ตรงนี้นะฮะ คุณก็เลือก user ที่คุณจะใส่อย่างของผมเนี่ยเลือกเป็น user 4คุณกดเข้าไปมันจะ list รายชื่อของ LUT ที่มันอยู่ใน SD card ของคุณขึ้นมา ซึ่งกรณีนี้ก็คือ Vlog ฉิมเนี่ย คุณก็มากด add เข้าไป อันนี้คือวิธีแรก ซึ่งผมไม่กด add นะ ผมจะใช้วิธีที่ 2 คือการใช้ Creator App อย่างแรกผมก็ไปที่ OneDrive แล้วผมก็ไปที่โฟลเดอร์ LUT นะฮะ ผมก็จะมาเจอไฟล์ Vlog ฉิมที่อัปโหลดเมื่อ 10 นาทีที่แล้ว กดปุ๊บ แล้วกดดาวน์โหลด กดบันทึกตำแหน่งนี้ บันทึกไปนะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ไปเปิด Creator App ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมกับ ZV-E10 Mark II ตอนนี้เชื่อมแล้วนะฮะ แล้วผมก็มาที่ตรงตั้งค่ากล้อง แล้วข้างบนสุดเนี่ยคุณจะเจอการจัดการ LUT กดเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็เลือกปลายทางที่จะนำเข้า LUT ตอนนี้มันจะเชื่อมกับตัวกล้องนะครับ เชื่อมเรียบร้อย มันก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้ คือเป็น user 4 ที่ยังไม่ได้ถูก import ผมก็กด user 4 เข้าไป นำเข้า LUT อีกรายการ LUT ได้รับการบันทึกไว้ในสมาร์ทโฟนของคุณแล้ว กดเข้าไป มันก็มาเจอโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมนะครับ ผมก็เลือก Vlog ฉิม ตัวนี้จะเป็น LUT ที่ผมดาวน์โหลดลงมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กดเริ่มการนำเข้า กดโอเค นี่ครับ ที่ตัวกล้องมันก็จะรับรู้ แล้วผมก็เลือกการนำเข้า LUT เสร็จสิ้นปึ๊บเขาก็บอกว่าคุณสามารถบันทึก LUT ไว้ในคลาวด์ได้เพื่อให้คุณสามารถนำเข้า LUT ไปยังกล้องอื่นได้ง่ายๆได้ต้อง sign in เป็น Sony Account อันนี้ผมยังไม่ทำแล้วกันก็ยังไม่อัปโหลดนำเข้าเสร็จสิ้นก็กดปิดแค่นี้ครับ เรามาดูที่กล้องกัน ผมกดไปที่ FN แล้วก็ที่ Picture Profile ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป แล้วผมก็เลือกลงมา แล้วมาดูซิว่า User 4 เข้ามาหรือยัง นี่ครับ User 4 เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เป็น vlog chim.cube กดเลือกใช้ได้นะครับ ก็ได้สีเป็นแบบ LUT ที่เราสร้างขึ้นมา และนี่ครับ คือ LUT ที่ผมสร้างขึ้นมา ผมเลือกชดแสงเป็นบวก1ค่า setting ก็ Speed Shutter 1:200 f 1.8 แล้วก็ Variable ND Filter ก็จัดไปเต็มๆ 5 Stop ISO Auto นะ ตอนนี้ผมใช้เป็นโหมด M ได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้ สีออกมาเป็นแบบนี้ สีของสีเขียวนี่ออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือ LUT ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ฮะ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ